มา มา มาเทียมอะครับ มาเทียมเว้ย ดันขึ้นไป แน่ ไปครับเม็ด กินเลย ดันขึ้นไป ดันมาเซ่ เออ ไปครับ เม็ดไปครับ ดันครับ ให้ฟันหลอ เออ นั่นแหละ ดีมาก ไปครับผม ฟันหลอ ดันครับ เบียร์ฟันหลอ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป หนึ่งตา เต็มเลื่อย เต็มเลื่อย ดันมาสิ โอ้ กินตัวนั้นกันเลย กินครับ เอาตัวอะไรกิน กินครับ อือฮึ อือฮึ เอาไงเพ่ นั่นแน่ กินเว้ย กินครับ <laughs> ทำอะไรเหรอ โดดดิครับ นั่นแน่ ชึกชือชึกชือ กินหนึ่งตัว รู้หนึ่งทีไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย กินก่อนดีกว่า ลุกเข้าไป เขาต้องติดมาครับ ไปละ นั่นแน่ น้องโดนแล้วล่ะจ้ะ หม่ำ โมะ หม่ำดังโมะ ลุกเข้าไปครับ มาเจ้าโดนแล้วแหละ โมะ เอาเรือมาสิ อืม มึนเลยทีนี้แน่นอนครับ มึนเลยทีเดียว เอาไงล่ะพอย อืม เฮ้ย ไม่กินเว้ย เฮ้ย อ่ะ กินเข้าไป ทำไมพี่ถึงไม่ยอมกินล่ะครับ ลุกเข้าไปครับ ไปครับ เฮ้ย ผมเดินพลาดว่ะท่านผู้ชม เขาเอาเม็ดแซง เอ้ย เขาเอาเม็ดแยงเรือเราได้ว่ะ แต่ผมก็มีวิธีแก้อยู่นะครับ อ่า โอเค อ่า เอาเม็ดแย่งเรือ อ่ะ รีบ รีบลุกเลยด้วยกัน ก่อนที่จะ ไปครับ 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 ชักไกลๆครับ ชักไกลๆ กินไม่ได้หรอก กินไม่ได้หรอก หนีครับ หนีครับ อืม อ่ะ อ่ะ ซ้อน ซ้อน งี้ก็ต้องซ้อน ไปเร็ว เดี๋ยวจะโมะเข้าให้อีกทีหนึ่ง <laughs> มีรูนั้นเว้ย อ่ะ อ่ะ แย่เข้าไป แย่เข้าไป ให้เขาโมะไม่ได้ โอ้ว่ะแม่งป้องกันตาลุกนี่หว่า ป้องกันตาลุกเว้ยเฮ้ย อ่ะหนึ่งตาครับผม ทำอะไร จะทำอะไรเหรอจะลงมาเหรอ ไม่ให้ลงมานะครับ โม <laughs> อ่ามาดิกินมันเลยกล้าแรกปลับน้องจ๋า กินมันเลย อืมกินครับ ตึงๆ ไปแล้วไปแล้ว โคนไปแล้ว เป็นการลุกที่อันตรายมากนะครับท่านผู้ชม อันตรายอะบอกเลยอะ ตายเลยนะบอกเลย คนจ้วงเรือซ้ำตุยนะครับ <laughs> ไม่ทันหรอกน้องจ๋าลุกแล้ว ลูกหนึ่งเท อ่ะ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  หนึ่งตายยังไม่ได้เว้ยเฮ้ย กินชึบกินชึบยังครับยังครับลงมาครับลงมา อืม มันต้องป้องกันอย่างนี้แหละ กินดีครับรออะไรล่ะ นี่ครับ กินครับ ไอเรือไอเรือลำข้างขุนเนี่ยเขากระดุกกระดิกไม่ได้เนี่ยกระดุกกระดิกเสร็จนะครับ <laughs> มึนแน่แน่ อ้าวมาตานั้นเว้ย ขอขอขอกินหน่อย ฉันจะลุกแล้วเดี๋ยวเอาคนแทงลุกนะครับ ลุกแล้วเขาต้องลุกเรารัวๆอยู่แล้วแหละ นี่ครับ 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 กินครับ ตายแล้ว ตายแล้วมึงไม่มีตัวป้องกันละ ถ้าทางจะไม่รอดว่ะ อ่าอะไรไปป้องกันตัวนั้นเหรอ อ่าลุกหนึ่งทีครับลุกหนึ่งที หนีไปไหนครับหนีไปไหนครับ หนีไปตานั้นเว้ย อ่ะยืดอีกหนึ่งชีวิต เขาก็ต้องเอาขุนมาที่เดิมไหมท่านผู้ชมว่าไง แต่มันจะไม่เหมือนเดิมนะครับบอกเลย <laughs> ลุกก่อนแล้วกิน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  อันหนีดิครับ หนีดิ อืมไงล่ะน้องจะทำอะไรเลย ทำอะไรเหรอ คุณไม่ขยับเหรอ <laughs> นึกว่าจะไม่ขยับ อืมนึกว่าจะไม่ขยับน้องคุณ อืม อันหนึ่งตาครับผม <laughs> เอาละเจ้าจบแล้วล่ะ เจ้าจบแล้วล่ะ เจ้าจบแล้วล่ะลุกทีเดียวแพ้แล้ว ก็ต้องยอมโดนหม่ำนะครับ ทำอะไรหนีนี่ครับ หนีมาดูนี่ หนีมารู้นี่ เอาละได้เวลาหม่ำ ได้เวลาหม่ำ อ้าวเจ้าเสร็จละสิอย่างงี้อย่างนี้เจ้าก็เสร็จสิจ๊ะ ลุกเข้าไปลุกเข้าไป ลุกเข้าไปลุกเข้าไป กินก่อนอย่างได้นะเนี่ยลุกเข้าไปครับ